สวัสดีค่ะ วันนี้จิมีของดีมาแนะนำนั่นก็คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษความพิเศษของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนี้นะคะ ก็จะมี 1. กลิ่นเขาจะไม่ฉุน 2. เนื้อเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มใน และที่สำคัญนะคะ เม็ดเขาจะเล็กมากๆนะ มาเรามาแกะชิมกันเลย
ว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไหมเพลอทำอะไรห่วยห่วยๆไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
โอเคแคน แคนปิด ปิด